สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครู คุณครูอะไร มีใครจำได้บ้าง คุณครูแอมนั่นเอง <laughs> ถามเองตอบเองเนาะ ก็หวังว่านักเรียนจะจำหน้าคุณครูแอมได้นะคะ เพราะว่าคุณครูแอมเนี่ยมาสอนนักเรียนแค่สองสามอาทิตย์เท่านั้นเองเนาะ หวังว่าจะจำกันได้นะคะ โอเค วันนี้คุณครูแอมนะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องอะไรมีใครรู้บ้าง ถามเองตอบเองอีกแล้ว <laughs> เรื่องอะไรมีใครรู้ไหม ต้องรู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าคุณครูแอมจะเขียนตัวเบลเลอร์ไว้เลยไว้ที่สไลด์เนี่ย เรื่องอะไรคะ เรื่องการสร้างไฟล์แล้วก็การจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบ นักเรียนอาจจะงงว่าคุณครูแอมไฟล์คืออะไร แล้วทำไมเราต้องจัดเก็บไฟล์ด้วย เออคุณครูแอมคะ หนูมีคำถามมันยากเกินไปไหมสำหรับเด็กป .หนึ่ง ไม่ยากแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานเนาะที่เราจะต้องเอ่อรู้จักกับการสร้างไฟล์แล้วก็การจัดเก็บไฟล์ เมื่อนักเรียนเนี่ยโตขึ้น หรือเรียนชั้นป .สอง ป .สาม ป .สี่ ป .ห้า ป .หก เนี่ย อาจจะต้องได้ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรคะ Word เหมือนที่คุณครูแอมสอนอาทิตย์ที่แล้ว Word คือไว้สำหรับทำอะไรคะ ไว้สำหรับพิมพ์ข้อมูล พิมพ์รายงาน พิมพ์ประวัติส่วนตัว คุณครูแอมเชื่อว่านักเรียนจะต้องได้เรียนและได้ใช้มันแน่นอน แล้วก็เราเนี่ยจะต้องทำไมคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานทำอะไรเราต้องสร้างไฟล์ จัดเก็บไฟล์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจฟังแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่มีอะไรยากนะคะ นะคะ <laughs> นะคะ นะคะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราแน่นอน ถ้าเรายิ่งทำไมคะ ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเอ่อเพิ่มหาข้อมูลใส่ตัวเราเนี่ย คุณครูแอมเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เนาะ เราอาจจะคิดเออเราเด็กไปไหม ไม่เด็กนะคะ เราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ย เราก็คุณครูแอมขออธิบายถึงจุดประสงค์ในการเรียนวิชานี้ เรียนเรื่องนี้หน่อยเนาะ ก็จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้เนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องอธิบายวิธีการสร้างไฟล์ แล้วก็อธิบายการจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบได้ ข้อที่สองคือนักเรียนเนี่ยจะต้องแสดงวิธีการสร้างไฟล์ แล้วก็แสดงวิธีการจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบได้เนาะ ข้อที่สามเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องเห็นความสำคัญของการสร้างไฟล์ แล้วก็การจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบได้เนาะ ต่อไปสาระการเรียนรู้คือข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็เราและเราเนี่ยจัดเก็บเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ย อย่างเช่น เอ่อ สมมุติว่าอาทิตย์นี้เนี่ยโรงเรียนไม่ได้ปริ้นเอกสารใบงานให้นักเรียน แต่ส่งเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ให้นักเรียนเนี่ยให้ผู้ปกครองเนี่ยไปปริ้นเอาเองอย่างเนี้ยเรียกว่าไฟล์นะคะ อ่า เรียกว่าแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์นั่นเอง ซึ่งรูปแบบของข้อมูลเนี่ยจะมีแตกต่างกัน หากเราจัดเก็บไฟล์ประเภทเดียวกัน อย่างเช่น คุณครูแอมเนี่ยจัดเก็บไฟล์วิชา วิทยาการคำนวณเนี่ยไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันเนี่ย มันจะทำให้เราทำไมคะ ค้นหา ไฟล์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะไฟล์มันเป็นทำไมคะ เป็นประเภทเดียวกัน อย่างเช่นใบงานครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า อยู่ในอันเดียวกัน ทำให้เราเนี่ยค้นหางานได้ง่ายขึ้น ถ้าสมมติว่าเราเนี่ย เอ้ย ไป แยกกันอะไรเงี้ย มันทำให้เราหายากเนาะ อาจจะงงที่คุณครูแอมพูด เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ วันนี้คุณครูแอมก็ยกตัวอย่าง รูปภาพรูปหนึ่งมา จะมาถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเห็นอะไรบ้างในรูปภาพนี้ นักเรียนคิดว่าคิดว่าเห็นอะไรคะ ในกรอบสีแดง เนี่ยเรียกว่าอะไร เห็นอะไรบ้าง โฟลเดอร์เนาะ เราจะเห็นโฟลเดอร์ต่างๆที่เราใช้จัดเก็บข้อมูลโดยมีชื่อไฟล์ที่เราเนี่ย กำหนดเองให้หาง่ายขึ้นเนาะ อย่างเช่นนี่ ถ้าเราเอาไฟล์ทุกอันเนี่ยมารวมกันในอันเดียวเนี่ย ไว้ในหน้าเดียวเนี่ย มาทำไมคะ มันทำให้เราหางานได้ยาก หาไฟล์ได้ยากมาก เพราะว่าทุกวิชาเนี่ย เห็นไหมว่าถ้าเราวิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาไทย อังกฤษ มารวมกันในไฟล์เดียวเนี่ย หาทั้งวันก็หายาก ถ้าเรามาแยกแบบนี้เนี่ย จะหาวิชาศิลปะก็กดเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ มันทำให้เราหาได้ง่ายขึ้น แล้วก็นักเรียนคิดว่า เอ่อ ในรูปสองเนี่ย นักเรียนคิดว่า เอ่อ ไฟล์ นักเรียนคิดว่าข้อมูลเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ย แล้วก็จัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย มีชื่อเรียกว่าอะไร คุณครูแอมพูดไปเยอะมาก คำว่าอะไรคะ คำว่าแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์นั่นเอง อาจจำไว้นะว่าข้อมูล เอ่อ ที่เราสร้างขึ้น แล้วก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาเรียกว่าแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์นั่นเองนะคะ อ่ะ อ่ะ ไฟล์ ไฟล์กลุ่มเดียวกัน ไฟล์กลุ่มเดียวกันเนี่ย ใช้ ใช้ชื่อซ้ำกันได้ไหม มีใครรู้บ้าง ใช้ซ้ำกันได้ไหม อย่างเช่น อ่ะ เราพิมพ์คำว่าศิลปะไปแล้วเนี่ย จะตั้งศิลปะอีกอันหนึ่งได้ไหม นี่ อ่ะ อ่ะ ครูยกตัว คุณครูแอมยกตัวอย่างมาเนาะ อ่ะ วิชาคณิตศาสตร์ มันมีสองไฟล์เห็นไหม มันมีสองชื่อเห็นไหมคะ นี่ อ่านปากกาข้อความ นี่มันมีสองชื่อ มันมีสองไฟล์นี้เห็นไหม มีคณิตศาสตร์สองอันเลย ตั้ง ตั้ง ตั้งไอ้นี่ด้วยกันได้ไหม ตั้งได้ไหม ไม่ได้นะ พอเราตั้งเนี่ย มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหม ขึ้นเป็นแท็บนะคะ แท็บว่าเราจะใช้ ใช้ชื่อซ้ำกันจริงหรอ เหมือนมันเตือนนะคะ มันตั้งไม่ได้เนาะ ตั้งเป็นนี่ มีกากบาทสีแดงขึ้นมา คุณครูแอมทำมานะคะ คือ ไฟล์กลุ่มเดียวกันเนี่ย ใช้ชื่อซ้ำกันไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะตั้งเป็นแบบว่า คณิตศาสตร์ศูนย์หนึ่งอ่ะสมมติเติมศูนย์หนึ่งไป สมมติเติมศูนย์หนึ่งไปเนี่ยแสดงก็ได้นะคะ เพราะว่าชื่อไฟล์เนี่ยมันไม่ซ้ำกันแล้วเนาะ งงไหมไม่น่างงนะคะถ้างงนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอมเนี่ยจะจะเอ่อทำให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูแอมทำให้ดูเนาะ อย่างเช่นอ่ะไหนนะคุณครูแอม ทำไว้กันนี่อ่ะ อันนี้คือโฟลเดอร์โฟลเดอร์ของคุณครูแอมนะคะ สมมตินี่คุณครูแอมมีวิชาคณิตศาสตร์แล้ว คุณครูแอมจะตั้งอีก คณิตศาสตร์อีก หนึ่งอันอ่ะเรามาลองดูกันว่า อ่ะใช้ชื่อเหมือนกันเลยนะ วิชาคณิตศาสตร์ ดูนะ ดูนะว่าได้ไหม นี่เห็นไหม มันจะมันจะขึ้นมาถามเลยว่า confirm folder ไหม ถ้าเรากด yes มันก็จะ มีอันเดียวอยู่ดี มันจะตั้งไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราห้าม ตั้งชื่อซ้ำนะคะ มันตั้งชื่อซ้ำไม่ได้ ถ้าสมมติอะ ลองตั้งเป็นเหมือนที่คุณครูแอม คุณครูแอมบอกสิ วิชาคณิตศาสตร์ ศูนย์หนึ่งอะ อันนี้เพิ่มศูนย์หนึ่งไปนะ ไม่เหมือนกันแล้วนะ ได้ไหม อ่ะ ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องห้ามตั้งชื่อซ้ำ หรือถ้าอยากได้เป็นวิชาคณิต อ่ะศูนย์เอ้ย ต้องเป็นศูนย์สองสิ เพราะว่าศูนย์หนึ่งคืออันแรกเนาะ อ่ะศูนย์สอง คือไฟล์มันเยอะไง วิชาคณิตศาสตร์ ใบงานเยอะมาก ก็เลยมาตั้งอีกอันหนึ่งดีกว่า ศูนย์สองนี่คืออะไรคะ เทอมสองก็ได้ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเราเพิ่มเป็นศูนย์ ถ้าเราเพิ่มเป็นแบบต่างจากชื่อเดิมอะแสดงว่าได้นะคะอ่ะ มาดูกันต่อไปเลย ก็มีคำถามชวนคิดเล็กน้อยนะคะ อยากคุณครูแอมอยากจะรู้ว่านักเรียนเนี่ยชั้นป หนึ่งทุกคนเนี่ย เคยสร้างไฟล์หรือเปล่า เคยสร้างไฟล์กันไหม ถ้าเคยนักเรียนสามารถสร้างชื่อไฟล์ เป็นชื่อที่เราต้องการได้หรือเปล่า ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เคยหรือเคยแล้วก็ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ตั้งใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ ไม่มีใครเอ่อรู้มาตั้งแต่เกิดนะคะ เราต้องมาเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกัน ถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยมีเอ่อเปิด คอมพิวเตอร์ไว้ก็สามารถเอ่อดูคลิปของคุณแอมแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอมเนี่ยจะอธิบายขั้นตอนก่อนแล้วค่อยไปทำพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนมีทั้งหมดห้าขั้นตอนเท่านั้นเอง อันดับแรกเราเนี่ยคลิกขวา คลิกขวาบนหน้าจอนะคะ คลิกขวาอย่างเดียวเนาะ พอคลิกขวาเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นแท็บแบบนี้มา ขึ้นเป็นแท็บแบบนี้มาทุกคนแน่นอน พอขึ้นเสร็จแล้วไงต่อคะครูแอม คลิกเมาส์เลือกคำว่าสร้าง นี่ในกรอบสีแดงนะคะ แต่ถ้าเอ่อคอมพิวเตอร์ของคนไหนเนี่ยเป็นภาษาไทย มันจะขึ้นน่าจะขึ้นคำว่าสร้างเนาะ ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษจะขึ้นคำว่า new มันก็แปลเป็นคำเดียวกันว่าเราจะสร้างใหม่อะไรประมาณนี้คำว่า new ก็คำว่าใหม่สร้างอะไรประมาณนี้แหละเหมือนกันนะคะอ่ะพอเราคลิกมาคำว่าสร้างเสร็จปุ๊บ จริงๆไม่ต้องคลิกหรอกแค่เอานิ้วเนี่ยไปวางไว้ไอ้ตรงนี้สังเกตที่ครูครูแอมเน้นเนี่ย แค่เราเอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้ มันจะขึ้นเป็นแท็บอีกแท็บหนึ่งมาว่าเราเนี่ยจะสร้างอะไร คุณเนี่ยจะสร้างอะไรใช่ไหม มันก็ขึ้นมาหมดเลยนี่โฟลเดอร์เป็น Microsoft ทำนู่นทำนี่อะแต่วันนี้เราจะสร้างอะไรคะ สร้างโฟลเดอร์เนาะอ่ะเราก็คลิกเมาส์คำว่าอะไร มีใครรู้บ้าง คลิกเมาส์คำว่าอะไรคำว่าโฟลเดอร์นะคะ เพราะเราจะสร้างโฟลเดอร์เนาะอ่ะพอคลิกเมาส์คำว่าโฟลเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าอะไรคะคำว่า new new folder นะคะ นี่ ขึ้นเป็นแบบนี้มาเราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะขึ้น ขึ้นเป็นไอเนี่ย เป็นแท็บนะคะ แท็บตรงนี้คืออะไร เราไม่อยากได้ชื่อนี้อ่ะทำไมคะครูแอม นี่ เราเห็นไหมว่ามันจะขึ้นเป็นอันนี้นะวงกลมนะ วงกลมสีแดงเนาะ คลิกเมาส์ที่ new folder แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อได้เลย ไม่ต้องกดลบนะ อันนี้มันคุมไว้แล้ว เราสามารถกดเปลี่ยนได้เลยอ่ะขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว คลิกเมาส์เปลี่ยนชื่อ เราตั้งชื่อว่ารวมการบ้านปหนึ่งนะคะ ตั้งชื่อว่ารวมการบ้านปที่เราเขียนว่ารวมการบ้านปหนึ่งเพราะอะไรคะ เพราะเราจะได้รู้ว่าการบ้านปหนึ่งเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างเนาะนะคะ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยหาฝ่ายค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะอืมนี่ อันนี้คือลำดับขั้นตอนนะคะ มีห้าขั้นตอนเนาะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าสร้างกันยังไงนะคะอ่ะอันดับแรกทำไมคะนักเรียนทำไม คลิกขวานี่เห็นไหม คลิกขวาที่ไหนก็ได้บนหน้าจอ คลิกไปเลย พอคลิกขวาเสร็จแล้วอ่ะนี่ครูแอมยังไม่ได้กดเลยนะ เห็นไหม ไม่ได้กดเลย เออแท็บก็จะขึ้นมาเองเลยอัตโนมัตินะคะ พอเราเอานิ้วเนี่ยไปวางตึ๊บ เห็นไหม เรากดที่อ่ะพอวางเสร็จแล้วก็ย้ายมาตรงนี้กดที่โฟลเดอร์นะคะ นี่ ขึ้นแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่าขึ้น ขึ้นเป็นนี่เลย เป็นโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออ่ะเป็นชื่อ ชื่อเราเองก็ได้ เราจะได้รู้ว่าอันนี้คืองานของเรา สมมติว่าเราใช้คอมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราตั้งชื่อเป็นว่าอ่ะตั้งชื่อชื่อจริงก็ได้ สุภัทราคุณแอมชื่อสุภัทรานะคะอ่ะตั้งเป็นชื่อสุภัทรา พออ่านี่เห็นไหมการสร้างไฟล์แค่นี้เองนี่ แค่นี้เองเลยการสร้างไฟล์ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะต่อไป ต่อไปนักเรียน นักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ยมีวิธีการจัดเก็บไฟล์อย่างไรทำให้ค้นหาง่ายและรวดเร็ว มีใครรู้บ้าง นี่เนาะ ตัวหนังสือสีฟ้าเลยที่ครูแอม ยกตัวอย่างมาคือเลือกไฟล์ที่เป็นข้อมูลประเภทเดียวกัน แล้วสร้างโฟลเดอร์และตั้งชื่อไฟล์เดียวกันกับไฟล์เหล่านั้น อย่างเช่นอาจจะอาจจะงงอยู่ สมมติว่าคุณครูนี่อ่ะรวมการบ้านป หนึ่งละกันอ่ะการบ้านป หนึ่ง อันนี้คุณครูแอมยกตัวอย่างมานะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจนะคะเนาะ อ่ะวิชาสังคม วิชาศิลปะ วิชาคณิต สมมุติว่าวิชา วิชาอะไร เดี๋ยวมันจะมีอีกไฟล์หนึ่งนะที่คุณครูแอมสร้างไว้ สักครู่นะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นไฟล์นี้แหละเนาะ ที่คุณครูแอมสร้างไว้ โอเคอะ สมมติเราเนี่ย เอา เขาเรียกที่เราพูดไปเมื่อกี้คืออะไรนะ เลือกไฟล์ข้อมูลประเภทเดียวกัน แล้วสร้างชื่อไฟล์ชนิดเดียวกันเอาไว้ด้วยกัน อย่างเช่น วิชาคณิตเนี่ย มีใบงาน ทั้งหมดสองใบงาน เอ้ยทั้งหมดสามใบงานก็ได้อะ เราก็ สร้างเราก็เอางานเนี่ย ในใบงานนะคะมา มาไว้ใน ในโฟลเดอร์ เราสามารถแยกโฟลเดอร์ได้อีกนะ สมมติว่าอ่ะนี่การบ้านป หนึ่ง และในการบ้านป หนึ่งเนี่ยมีไฟล์แยกอีกกี่ไฟล์ มีกี่วิชา คณิตศูนย์สอง คณิตธรรมดา ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ศิลปะสังคม เราสามารถสร้างไฟล์ได้ใน ไฟล์รวมการบ้านด้วย แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย คลิกขวา กด new กดโฟลเดอร์ เห็นไหม วิชา ดนตรี นี่ ง่ายแค่นี้เองเลย วิธีการสร้างไฟล์นะคะ ถ้าสมมติว่าวิชาดนตรีเนี่ยมีใบงาน มีใบงานเท่าไหร่คะ มีใบงาน ห้าใบงาน เราก็เอา ไฟล์วิชาดนตรีเนี่ยเข้ามาใส่ใน เข้ามาใส่ในโฟลเดอร์วิชาดนตรี เนาะ แค่นั้นเลยง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย ทำให้เราเนี่ย ค้นหาข้อมูลไฟล์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ได้รวดเร็วเนาะ อ่า น่าจะไม่งงกันนะคะ หวังว่าวันนี้วันนี้แค่นี้เลย ก็คือนักเรียนเนี่ยต้องรู้อะไรคะ วิธีการสร้างไฟล์แล้วก็การจัดเก็บไฟล์ ทำให้ค้นหาง่ายแล้วก็รวดเร็วเนาะ เดี๋ยวในใบงานเนี่ยจะมีเอ่อ จะมีขั้นตอนขั้นตอนในการให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับเนาะ หวังว่านักเรียนเรียนกับคุณครูแอมแล้วเนี่ยจะทำได้กันนะคะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ตั้งใจฟังนะคะนักเรียน